เตอร์มีความว่าเด็ดมากค่ะทุกคนก็คือ
ดีนางดีจริงๆที่เล็กครบทุกอย่างทุกการจริงๆ
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ชาดี้นะคะ วันนี้ตามชื่อคลิปเลยค่ะ ไอซ์จะพูดถึงเซรั่มที่ขายได้ หนึ่ง ล้านขวดภายใน หนึ่ง ปี แต่ไอก็ไม่แปลกใจเลยค่ะ เพราะจะบอกว่าตอนที่เขาออกมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไอก็ได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันดีจริง แล้วก็พรีเซนเตอร์มีความว่าเด็ดมากค่ะทุกคนก็คือพี่อ้ำพัชราภา นี่แหละค่ะ เซรั่มที่อ้ำเลือก Giffarine Hya Perfect Skin Series นะคะ ทั้งลายนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ตัวที่เด็ดที่ปังที่สุดก็คือเซรั่มที่อ้ำเลือกค่ะ Giffarine Hya Intensive Whitening Pre Serum ตัวนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนแรกของการบำรุงผิวนะคะ ไม่ว่าเราจะมีสภาพผิวแบบไหนก็ตามแต่สามารถใช้อันนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนแรกได้เลย ทาไปปุ๊บไม่ใช่เนื้อสัมผัสที่บางเบามากซึมสู่ผิวหายไปเลยพูดเลยว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองใช้ก็คือ
ดีนางดีจริงๆ
ดีในแง่ที่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนแล้วก็เป็นแบบตัวแรก โดยในนี้ก็คือจะมี Natural Hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี มี Natural เอช เอ จาก Flower Extract จากประเทศฝรั่งเศส Caviar Lime จากออสเตรเลีย สารสกัดจากเชจูซากุระจากประเทศเกาหลี ใช้แล้วก็คือช่วยทุกเรื่องค่ะ
ให้ความแข็งแรงของผิวให้ผิวชุ่มชื้นให้ผิวเต่งตึงให้ผิวเรียบเนียนให้ผิวเรียบร้อยแล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยครบทุกอย่างทุกการจริงๆ
แต่กระซิบนะคะ ส่วนตัวแล้วว่าไอชอบใช้ตอนเช้ามากๆ เพราะว่าในของเขาว่าทำให้แต่งหน้าติดทนต่อได้ทั้งวันเลยด้วย แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนด้วย step ต่อมาเป็น option ค่ะ ใครมีสภาพผิวไหนก็เลือกใช้ตามนั้นนะคะ อันแรกคือ Giffarine Hya ทรี ดี Complex Lotion โลชั่นเนื้อบาง เบาซึมเร็วสำหรับคนที่มีผิวมันหรือผิวผสม และ Giffarine Hya ทรี ดี Complex Cream สำหรับคนที่มีผิวแห้ง ตัวนี้นี่จะเป็นเนื้อครีมสูตรเข้มข้นให้ความชุ่มชื้นสูงมากสำหรับคนที่มีผิวแห้ง ใช้ดีแล้วไม่แห้งแน่นอนค่ะ โดยทั้งสองตัวนี้มีคุณสมบัติเหมือนกันนะคะ คืออัดแน่นด้วยไฮยาลูรอนธรรมชาติ ซึ่งมีโมเลกุลสามขนาดด้วยกัน
ตามชื่อของเขาค่ะก็คือ ทรี ดี
ไฮยาลูรอนโมเลกุลขนาดแรกคือขนาดโมเลกุลที่เล็กจิ๋วอันนี้เนี่ยช่วยไปเข้าไปเติมเต็มร่องริ้วรอยต่างๆนะคะให้มีความตื้นขึ้นดูเต่งตึงขึ้น
รูขุมขนต่างๆก็เต็มขึ้นมีหน้ามีความแบบเต่งตึงขึ้นค่ะ
ส่วนไฮยาลูรอนโมเลกุลขนาดกลางแล้วก็โมเลกุลขนาดใหญ่เนี่ยช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้มันยังคงอยู่ที่หน้าผิวของเรานะคะ แล้วทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นเรียบเนียนเต่งตึงแล้วก็เปล่งปลั่งพร้อมทั้งยังมี peptide complex นะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเรามีความแข็งแรง โดยทั้งหมดนี้ไม่มีสีไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีการบูรไม่มีเมนทอลแล้วก็ไม่มีสารกันเสียด้วยนะคะ
อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆค่ะก็คืออันนี้
Giffarine Hya Booster Sleeping Mask อ๋อหอของโปรดเลยค่ะ เพราะว่าตอนก่อนจะนอนเนี่ยขอหน้าชุ่มไว้ก่อน ตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อเจลนุ่ม ให้ความชุ่มชื้นสูงต่อเนื่องยาวนาน ซึมเข้าสู่ผิวแห้งเร็วไม่ติดหมอน ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้า แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะด้วย ด้วยนวัตกรรมไฮยาลูรอน ทรี ดี Complex แล้วก็ Peptide Complex เหมือนทุกตัวที่กล่าวมาเลยค่ะ ก็คืออันเนี้ย
เข้มข้นอัดแน่นอยู่ในนี้
แต่ว่ามีสารสกัดจากผลมะกอกอิตาลีเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะทำให้ตื่นเช้ามาหน้ามีความชุ่มชื้นอยู่ ซึ่งถ้าเกิดให้ไอสรุปง่ายๆว่าใช้ทั้งหมดนี้แล้วจะเป็นยังไงก็คือใช้แล้วผิวจะมีความชุ่มเด้งเนียนใส ในสกินแคร์แค่ลายเดียว ซึ่งนั่นแหละค่ะคือเหตุผลที่ทำให้คิดว่าทำไมเจ้าเซรั่มตัวนี้ถึงขายดีนักขายดีหนา เพราะว่ามันง่ายจบในตัวเดียวค่ะทุกคน แล้วก็จริงๆแล้วอะผิวเราอะไม่ต้องการอะไรมาก ต้องการแค่ความชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงที่เหลือความใสเนียนเด้งมันจะตามมาเอง แต่ที่สำคัญอีกหนึ่งสำคัญก็คือต้องมีความสม่ำเสมอในการทานะคะ